สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักโครงสร้างภายในของไทรเกาหลีนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ของไทรเกาหลีคือ Ficus annulata ชื่อวงศ์ก็คือ Moraceae ประโยชน์นะคะ ต้นไทรเกาหลีเป็นต้นที่มีโครงสร้างพันกันอย่างสลับซับซ้อน ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ 9-15 กิโลกรัมต่อปี ดักฝุ่นและมลพิษทางอากาศ 1.4 กิโลกรัมต่อปี ช่วยฟอกอากาศ ลดการเกิดภูมิแพ้และหอบหืด ลดความเครียด ผ่อนคลาย ช่วยให้สดชื่น ลดอุณหภูมิรอบบ้าน 2.4 องศา และให้ร่มเงาป้องกันรังสี UV ต้นไทรเกาหลี ต้นไทรเกาหลีเป็นต้นไม้ยืนต้น มีความสูงประมาณ 1-6 เมตร ลำต้นตั้งตรง กิ่งก้านแตกแขนงออกไปเป็นทรงพุ่ม ซ้อนชั้นสูงเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นไป คล้ายพีระมิด ใบลักษณะเป็นทรงกลมรี ผิวมันวาวเป็นสีเขียวเข้ม ใบเรียงสลับเป็นชั้นๆ รอบกิ่ง ส่วนดอกออกเป็นช่อ ออกตามซอกใบ ส่วนผลคล้ายลูกมะเดื่อ ผลอ่อนมีสีเขียว ส่วนผลแก่มีสีส้ม หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ 1. โครงสร้างภายในของใบ 2. โครงสร้างภายในของลำต้น 3. โครงสร้างภายในของราก โครงสร้างภายในใบ ต้นไทรเกาหลีเป็นต้นใบเลี้ยงคู่ มีโครงสร้างภายในใบดังนี้ เอพิเดอร์มิส อยู่ชั้นนอกสุดประกอบด้วยเซลล์ผิว เซลล์คลุม เซลล์ข้างเคียงเซลล์คลุม และอาจมีขนหรือต่อม ผิวด้านนอกของเอพิเดอร์มิสมีสารคิวทินเคลือบอยู่เพื่อป้องกันการระเหยน้ำ ใบที่เป็นแผ่นแบนมีเอพิเดอร์มิสด้านบน ส่วนใหญ่ปากใบจะพบมากที่เอพิเดอร์มิสด้านล่าง โดยบริเวณถัดเข้าไปจากปากใบอาจพบช่องอากาศ มีโซฟิลอยู่ระหว่างชั้นเอพิเดอร์มิสด้านบนและด้านล่าง ประกอบด้วยเซลล์พาเรนไคมาที่มีคลอโรพลาสต์จำนวนมาก จึงทำหน้าที่สังเคราะห์แสง ในพืชใบเลี้ยงคู่โดยทั่วไปพบเซลล์ในมีโซฟิลรูปร่างแตกต่างกันสองแบบคือ 1. แพลิเซดมีโซฟิล มักอยู่ติดกับเอพิเดอร์มิสด้านบน ประกอบด้วยเซลล์พาเรนไคมารูปร่างยาว เรียงตัวเป็นแถวตั้งฉากกับผิวใบ โดยผนังเซลล์ด้านบนติดเอพิเดอร์มิสด้านบน ผนังเซลล์ด้านล่างติดกับเซลล์ด้านล่าง ผนังเซลล์ด้านข้างจะไม่สัมผัสกัน และมีระยะห่างกันค่อนข้างสม่ำเสมอ แพลิเซดมีโซฟิลอาจมีหนึ่งแถวหรือมากกว่า ภายในเซลล์มีคลอโรพลาสต์หนาแน่นมาก 2. สปองจี้มีโซฟิล อยู่ถัดจากแพลิเซดมีโซฟิลลงไปจนถึงชั้นเอพิเดอร์มิสด้านล่าง ประกอบด้วยเซลล์ที่มีรูปร่างไม่แน่นอน ช่องว่างระหว่างเซลล์กว้าง ซึ่งในพืชบางชนิดมีการเรียงตัวอย่างหลวมๆ จึงทำให้ช่องว่างระหว่างเซลล์กว้างมากจนเห็นเป็นช่องอากาศ ภายในเซลล์มีคลอโรพลาสต์หนาแน่นเช่นกัน แต่น้อยกว่าแพลิเซดมีโซฟิล มัดท่อลำเลียง หรือ วาสคิวลาร์บันเดิล ของพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีหลายกลุ่มเรียงเป็นแนวระนาบเดียวตามแผ่นใบ มีขนาดกลุ่มแตกต่างกัน วาสคิวลาร์บันเดิลขนาดใหญ่อยู่บริเวณเส้นกลางใบ ที่เหลือมีขนาดเล็กลดหลั่นกันไปอยู่ที่บริเวณเส้นใบและใบย่อย โครงสร้างภายในลำต้น เอพิเดอร์มิส เป็นชั้นนอกสุด เซลล์มักเรียงตัวเป็นหนึ่งแถว ส่วนใหญ่ประกอบด้วยเซลล์ผิวและเซลล์คลุม อาจมีขนที่มีลักษณะต่างๆ ตามชนิดพืช คอร์เทกซ์ เป็นชั้นถัดจากเอพิเดอร์มิสเข้าไปประกอบด้วยเซลล์จำนวนน้อย จึงอาจมองเห็นชั้นนี้ไม่ชัดเจน เนื้อเยื่อที่พบมีหลายชนิด ส่วนใหญ่เป็นพาเรนไคมา และมักมีคลอเรนไคมาอยู่ติดกับเอพิเดอร์มิสโดยรอบ หรืออาจมีเฉพาะบริเวณที่เป็นเหลี่ยมหรือสันของลำต้น ในลำต้นพืชล้มลุกภายในเซลล์ชั้นคอร์เทกซ์ที่อยู่ใกล้กับเอพิเดอร์มิสจะมีคลอโรพลาสต์จำนวนมาก ทำให้เป็นลำต้นสีเขียว สตีล เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากคอร์เทกซ์เข้าไป อาจแบ่งแยกชั้นสตีลออกจากคอร์เทกซ์ได้ไม่ชัดเจน โดยทั่วไปสตีลจะมีบริเวณกว้างมาก ประกอบด้วย 1. วาสคิวลาร์บันเดิล ในพืชใบเลี้ยงคู่ที่เป็นพืชล้มลุกมีวาสคิวลาร์บันเดิลจำนวนหลายกลุ่มเรียงตัวเป็นหนึ่งวง แต่ละกลุ่มหรือมัดประกอบด้วยไซเลมปฐมภูมิอยู่ด้านใน และโฟลเอมปฐมภูมิอยู่ด้านนอกโดยเรียงตัวในแนวรัศมีเดียวกัน อาจมีไฟเบอร์ล้อมรอบแต่ละวาสคิวลาร์บันเดิลเพื่อป้องกันหรือสร้างความแข็งแรงให้กับวาสคิวลาร์บันเดิล 2. พิท อยู่ชั้นในสุดที่กลางลำต้นถัดจากแนววาสคิวลาร์บันเดิลเข้าไป ส่วนใหญ่ประกอบด้วยพาเรนไคมาที่สะสมแป้งหรือสารต่างๆ ในพืชใบเลี้ยงคู่จะสามารถเห็นพิทได้ชัดเจน โครงสร้างภายในราก โครงสร้างของพืชใบเลี้ยงคู่ที่มีการเจริญเติบโตปฐมภูมิตัดตามขวางมีการเรียงตัวของเนื้อเยื่อแตกต่างกันชัดเจน แบ่งออกได้เป็น 3 ชั้น ดังนี้ เอพิเดอร์มิส เป็นชั้นนอกสุดประกอบด้วยเซลล์ผิวและเซลล์ขนรากที่เป็นหนึ่งแถว คอร์เทกซ์ เป็นชั้นถัดจากเอพิเดอร์มิสเข้าไปประกอบด้วยพาเรนไคมาเป็นส่วนใหญ่ ด้านในสุดของคอร์เทกซ์มักเห็นเซลล์เรียงเป็นหนึ่งแถวชัดเจน เรียกว่าเอนโดเดอร์มิส ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือมีลิกนินและซูเบอรินสะสมเป็นแถบเล็กๆรอบเซลล์ ยกเว้นด้านที่ขนานกับเอพิเดอร์มิส เรียกแถบนี้ว่าแถบแคสพาเรียน เอนโดเดอร์มิสมีหน้าที่ควบคุมทิศทางการลำเลียงน้ำทางด้านข้างและจากเซลล์ผลรากผ่านคอร์เทกซ์จนเข้าสู่ไซเลม ในเซลล์เอนโดเดอร์มิสที่ทำหน้าที่ไปนานๆ หรือเซลล์แก่ขึ้นอาจมีลิกนินมาสะสมเพิ่มเติมมากทางด้านข้างและด้านในที่ขนานกับผิว ทำให้เกิดผนังเซลล์ทุติยภูมิที่มีความหนาแน่นเป็นพิเศษ ซึ่งเอนโดเดอร์มิสในช่วงนี้ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมทิศทางการลำเลียงน้ำในแนวระนาบอีก สตีล เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากคอร์เทกซ์เข้าไปโดยอยู่ถัดจากเอนโดเดอร์มิสประกอบด้วยชั้นต่างๆ ดังนี้ 1. เพอริไซเคิล ประกอบด้วยเซลล์พาเรนไคมามาเรียงเป็นวง ซึ่งอาจมีเซลล์หนึ่งแถวหรือหลายแถวแล้วแต่ชนิดของพืช เซลล์บริเวณนี้สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นเนื้อเยื่อเจริญเพื่อสร้างรากแขนงได้ นอกจากนี้ในรากพืชบางชนิดที่มีการเจริญเติบโตทุติยภูมิ เพอริไซเคิลสามารถเปลี่ยนสภาพเป็นคอร์เทกซ์แคมเบียมได้ 2. Vascular Bundle หรือมัดท่อลำเลียง มีจำนวนหนึ่งกลุ่มประกอบด้วยไซเลมปฐมภูมิอยู่ตรงกลางของราก เซลล์ที่มีลักษณะเป็นแฉกและโฟลเอมปฐมภูมิ อยู่ระหว่างแฉกของไซเลมปฐมภูมิ จำนวนแฉกของไซเลมในรากพืชใบเลี้ยงคู่จะมีประมาณ 4-6 แฉก 3. พิษ มักไม่พบพิษในรากพืชใบเลี้ยงคู่ที่เจริญมาจากเมล็ดหรือรากแขนง อาจมีโอกาสพบพิษได้ในรากที่เจริญมาจากส่วนอื่นๆ เช่น ลำต้นและใบ ซึ่งเป็นรากพิเศษ จบไปแล้วนะคะกับโครงสร้างภายในของต้นไทรเกาหลี ขอบคุณที่รับชมค่ะ